สวัสดีค่ะ พบกับช่องวุฒิดา Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นโรลเลอร์เบลดกันนะคะ
อ่า
ถ้าจะไปดูต้องกดไลค์และก็กดติดตามให้น้อง IMBOON กันนะคะ ไปชมกันเลย
ค่ะ เย้
ไป
โอเคเอากี่รอบเดี๋ยวเอากี่รอบ
อีกรอบ
กี่รอบแล้ว
6 รอบแล้ว9 นาทีแล้ว
ครบหรือยัง โอเค
ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้น้องIMBOONด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เย้